เข้าใจไหมยุงเขาเป็นสัตว์ร่วมโลกเว้ยไอ้
กูว่ากูเล่นปากกาอยู่
มึงจะมาตียุงอย่างนี้ไม่ได้ไอ้
กูไม่ได้ตียุง
เนี่ยดังแปะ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 เดี๋ยวมันจะไม่ตียุงได้ไงวะ
ก็กูเล่นปากกา
แล้วทำไมเมื่อกี้มีเสียงขำทำไมตอนนี้ไม่มีแล้ววะ
ไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อไม่อยากออกคลิปมากมากไง ไอ้เนี่ยไอ้แปะแปะแปะเนี่ยยุงเขายุงเขาเป็นสัตว์ร่วมโลกนะเว้ยมึงจะมาตียุงอย่างนี้ไม่ได้
ว่า
กูก็ขยันมาบันทึกตอนตีสองฮัลโหล
กูเล่นปากกาอยู่
ดีได้ทำแอนิเมชันด้วยได้คลิปงานเพิ่มแล้ว
ฮะ
ฮะ
เอาอะไรไปทำแอนิเมชันหรอ
อะไร ใช่เราจะเอาไปทำแอนิเมชันครั้งแรกในชีวิตเลย ถ้าออกถ้าออกมาไม่ดีหน่อยก็โทษโทษ โทษสมองเว้ยถ้าถ้าออกมาไม่ดีให้โทษสมองเว้ยอย่ามาโทษจิตใจเข้าใจไหม ไม่เป็นไรไม่รู้เหมือนกันไม่โทษจิตใจตลอดเลยอะสมองก็เป็นคนผิดแล้วมาโทษจิตใจทำไมอะ คนเขาก็มีจิตใจนะเว้ย แต่บางคนเขาก็ไม่มีสมองอะ ไม่ขำกันหน่อยเนาะอ๋อตียุงขำกว่าใช่ไหม เออมึงไหนตียุงขำกว่า
แย่ว่ะ
แย่ว่ะอีกแล้วมึงอะแย่ทุกทีเลยอะไอ้ มึงเอามึงเอา character กูไปวาดอย่างเงี้ยเนี่ยมันแย่ขนาดไหนเนี่ยเข้าใจไหม แย่มากเลยนะไอ้ character กูเนี่ย น้ำลาย